พระเกียรติจะนำผีเสื้อที่ประดิษฐ์จากผ้าไหมผ้าฝ้าย ได้เชิญชวนหน่วยงานภาครัฐ ภาคแตกต่างตามความเหมาะสม จังหวัด เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมชาชน ร่วมกันประดิษฐ์ผีเสื้อให้ผมกล่าว
อ๋อครับไม่มีตัวแทน
ก็พอนัดอยากได้เมื่อไหร่ ผีเสื้อยักษ์
อ๋อ
ผ่านล่าผ่านล่า
มีแบบผีเสื้อไหมคะ
มีอ่ะอยู่ที่ท่านมช
ขอส่งมอบผีเสื้อประดิษฐ์จากผ้าอัตลักษณ์ของจังหวัดดำเนินงานต่อไป ขอขอบพระคุณครับ
ป้ายครับ ครับผม
ช้าหน่อยช้าช้าหน่อยนะครับ
โอเคไหม
ครับผม
ตัว
เดี๋ยวอันนี้ใช้ connection ออกมติชนนะคะ
โอเค นี่เก้าสิบตัวนะ
ไอ้โยไปไหนก็ไม่รู้ ไม่อยู่ แล้วไม่ไปกับป้าด้วย
ลวดมันจะยากตรงปรุงลวด
ห้า
โอเค
ค่ะ แล้วต้องไปไปไปร่วมงานด้วยไหมคะที่ถนนราชดำเนิน
ต้องไปร่วมงานด้วยไหมคะ
ทั้งหมด แล้วเดี๋ยวมันเฉลี่ยจะใช้อะไรคนอะไร ไม่ใช่ จี ดี อาร์ ไม่มีทั้งหมด แล้วเดี๋ยวมันเฉลี่ยจะใช้อะไรคนอะไร
ตัวบักเอฟ
แล้วมันไม่
ไม่ต้องถึงไม่ให้อาจารย์อาจารย์ทำเองเลยค่ะโครงโดยขึ้นโครง
มีมีแบบนี้แบบนี้
แล้วเอาผ้า
มีแบบ
เดี๋ยวคุยกับท่านพจนะคะ
เป็นการ